สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดรพิรุณศิริศักดิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงเรียนราชินีบนนะครับ วันนี้ผมจะมานำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ เอส เอ็ม ที ที่ส่งเสริมทักษะการคิดและการแก้ปัญหานะครับ ในระดับประถมศึกษานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกังหันลมจำลองนะครับ สำหรับภาพรวมของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการออกแบบวางแผนกระบวนการเรียนรู้นะครับทุกท่านจะเห็นว่าในตัวขั้นตอนการจัดการเรียนรู้เนี่ยสอดคล้องกับประสบการณ์เดิมของทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็คือมี สาม ขั้นตอนสำคัญในการที่เราจะจัดการเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง เรานำเข้าสู่บทเรียนนะครับ จากนั้นเราจึงไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็สรุปและประเมินผลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในกระบวนการตรงนี้ทั้ง สาม ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยที่เราออกแบบการจัดการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ย ในแผนการสอนครั้งนี้จำเป็นต้องใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ สอดแทรกเข้าไปใน สาม ขั้นตอนเนื่องจากว่านักเรียนจะต้องมีการวางแผนออกแบบ มีการสร้างต้นแบบกังหันลมจำลองนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบคุณภาพ มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอผลการพัฒนาต้นแบบตัวกังหันลมจำลองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถูกสอดแทรกเข้าไปสู่ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้นะครับ ตั้งแต่การ ระบุปัญหาหรือคำถามนะครับ มีการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดเพื่อสรรหาวิธีการที่เป็นไปได้นะครับ มีการเลือกออกแบบวิธีการแก้ปัญหา มีการสร้างต้นแบบเพื่อแก้ปัญหา ทดสอบประเมินและปรับปรุงการแก้ไขต้นแบบนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอต้นแบบและผลการแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้เราไปดูเลยว่าขั้นนำเข้าสู่บทเรียนมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนดูวีดิทัศน์สักสองเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมของกังหันลมนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนดูวีดิทัศน์ชุดนี้จบแล้วนะครับ คุณครูจะมีคำถามชุดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการนำอภิปรายเพื่อสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับตัวความรู้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกังหันลมนะครับ ทั้งในเรื่องของว่ากังหันลมหมุนได้อย่างไรนะครับ ลมช่วยให้กังหันลมหมุนได้นะครับ มีการสร้างพลังงานไฟฟ้าอย่างไรนะครับ จากนั้นจะให้นักเรียนดูวีดิทัศน์ชุดที่สองนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้กังหันลมตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อนักเรียนดูจบในวีดิทัศน์ชุดที่สองตรงนี้ก็จะนำไปสู่การตั้งคำถามโดยคุณครูอีกรอบหนึ่ง แต่เป็นคำถามที่นำไปสู่การอภิปรายของนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถที่จะระบุคำถามสำคัญของบทเรียนได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ในบทเรียนในครั้งนี้เนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วนักเรียนจะสร้างกังหันให้หมุนได้เร็วและมีความแข็งแรงที่สุดได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้เมื่อนักเรียนได้คำถามสำคัญของบทเรียนในขั้นนำเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งคุณครูจะแจกอุปกรณ์ให้กับนักเรียนนะครับ เป็นภาคบังคับอุปกรณ์ทุกกลุ่มจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายกฎกติกาการแข่งขันนะครับ ต่างๆให้นักเรียนทุกคนเข้าใจ จากนั้นนักเรียนจะลงมือวางแผนออกแบบ การสร้างกังหันลมจำลองเนี่ยขึ้นในกระดาษก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญว่านักเรียนจะต้องมีการวางแผนออกแบบลงในกระดาษก่อนนะครับ ว่าในตัวรูปร่างหน้าตาของกังหันลมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ใช้วัสดุอะไรนะครับ แล้วจะทำยังไงให้กังหันลมเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็หมุนได้เร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยนักเรียนต้องทำลงในกระดาษก่อน ก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะครับ เมื่อนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติแล้วนะครับ มีการทดสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะนำไปสู่การสรุปบทเรียนนะครับ สรุปการเรียนรู้ ตรงนี้คุณครูจะใช้ชุดคำถามอีกชุดหนึ่งที่นำไปสู่การอภิปรายเพื่อสรุปสาระสำคัญของบทเรียนนะครับ ทีนี้ตัวสาระสำคัญของบทเรียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะต้องสามารถสรุปไปให้ได้ว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อความเร็วในการหมุน และความแข็งแรงของแบบจำลองกังหันลมนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญอีกเช่นกันที่นักเรียนจะต้องสามารถสรุปโดยการสร้างผังมโนทัศน์สรุปบทเรียนได้นะครับ ตรงนี้เพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นโครงสร้างทางสติปัญญาที่เกิดขึ้นของนักเรียน แล้วก็จะเข้าไปมองเห็นได้ว่านักเรียนมี misconcept หรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเรื่องใดบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมของกิจกรรม บูรณาการในวันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกท่านมีคำถามก็ขอให้สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจที่โครงการโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็น ที สสวท นะครับ และโครงการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ เอส เอ็น ที ที่ส่งเสริมทักษะการคิดและการแก้ปัญหานะครับ ทางทีมงาน ก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ หากทุกท่านมีข้อสงสัยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ